สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JeedJaa Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูที่ต้อนรับซัมเมอร์นะคะ แล้วก็เป็นผลไม้ที่กำลังฮิตอยู่ตอนนี้เลยนะคะ นั่นก็คือมะยงชิดแน่วันนี้นะคะเราทำเป็นพานาคอตต้ามะยงชิด เดี๋ยวเรามาชิมกันก่อนนะคะ อันนี้แพ็กเกจแบบว่าขายได้เลยนะคะอืมซอสแบบว่าเยอะมากนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยอืมสดชื่นมากนะคะ เหมาะกับซัมเมอร์มากๆเลยนะคะ ทำไม่ยากด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการบลูมเจลาตินนะคะ ก็เตรียมเจลาตินนะคะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไป แล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ เราจะมาทำการทำส่วนของพานาคอตต้านะคะ เริ่มจากใส่นมสดลงไปในหม้อ ตามด้วยวิปปิ้งครีม แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ ตั้งไฟนะคะ ตั้งไฟอ่อนกลางนะคะ คนต้มนมไปเรื่อยๆนะคะ ให้พออุ่นนะคะ ไม่ต้องเดือดค่ะ อ่า อย่าลืมใส่กลิ่นวานิลาด้วยนะคะตอนนี้นมของเรานะคะ ก็เริ่มอุ่นขึ้นแล้วนะคะ ให้อุ่นๆก็พอนะคะ ไม่ต้องให้เดือดนะ โอเค เดี๋ยวพอนมอุ่นเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะปิดเตานะคะ พอยกนมอุ่นลงจากเตานะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เจลาตินนะคะ ที่เราบลูมไว้ตอนแรก ลงไปเลยแล้วก็คนให้ละลายนะคะ พอเราคนเจลาตินละลายทั้งหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการกรองเนาะ เพื่อให้ได้ส่วนผสมที่มันเนียนขึ้นนะคะ พอเรากรองเสร็จ เรากรองเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาตักส่วนผสมพานาคอตต้าของเรานะคะ ใส่ลงในพิมพ์นะคะ วันนี้ส้มใช้พิมพ์ถ้วยพลาสติกนะคะ เดี๋ยวมีฝาปิดด้วยเนาะ แต่เพื่อนๆใช้พิมพ์อะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่ตามชอบเลยนะคะ มาตักใส่พิมพ์กันเลย อ่า เทใส่ถ้วยพิมพ์เรียบร้อยนะคะ ถ้าอยากให้ข้างหน้ามันเนียนนะคะ จิ้มฟองอากาศออกหน่อยเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรานำไปเข้าตู้เย็นนะคะ ให้เซตตัวก่อนค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทำส่วนของซอสมะยงชิดกันบ้างนะคะ นี่ ล้างมะยงชิดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราจะมาปลอกกัน ก็ใส่ถุงมือด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมือจะเหลืองเนาะ แต่ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ล้าง ล้างออกไม่ยากเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มปอกกันเลยค่ะ ตรงส่วนที่เราใช้ทำซอสนะคะ ก็ไม่ต้องหั่นสวยก็ได้เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องนำไปปั่นอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าส่วนที่ตกแต่งก็อาจจะต้องหั่นให้สวยนิดนึงนะคะ นี่เราก็ปอกมะยงชิดนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปปั่นค่ะ อ่า เดี๋ยวขั้นตอนนี้นะคะ เราจะนำมะยงชิดที่เราปอกไว้นะคะ มาใส่เครื่องปั่นค่ะ เพื่อที่เราจะทำซอสมะยงชิดนะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไป อ่า เราก็จะนำมะยงชิดที่เราปั่นนะคะ มาเทลงในหม้อ แล้วเราก็จะเปิดเตานะคะ ใช้ไฟอ่อนกลางนะคะ แล้วเราก็จะเคี่ยวตัวซอสมะยงชิดของเรานะคะ ให้ค่อยๆข้นขึ้นนะคะ ตอนนี้ซอสของเรานะคะก็เดือดนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการปิดเตานะคะ แล้วก็พักซอสนะคะไว้ให้เย็น เย็นสนิทเลยนะคะ เราค่อยนำมาใช้นะคะ นำมาราดบนตัวพานาคอตต้าค่ะ